สวัสดีค่ะแชมวี่ค่ะ
นี่ค่ะเจ๊ค่ะ
ตอนนี้นะคะฟิวกับฟิวแกะแล้วค่ะก็จะมีเป็น
วันนี้นะคะพวกเราจะมารีวิว
ตัว
ตัว
ไอติ
สุนัข
ชื่อว่า Bad Dog
ม
ค่ะมาดูกันเลยค่ะของเรานะคะเป็น
นะคะคือสุนัขไม่ดีค่ะ ก็จะมี
รส
นี่
ตัวการ์ดนะคะแต่ว่าขอบอกกันเลยถ้าเจอการ์ดแบบโล่งๆอย่างนี้นะคะ
มะนาวค่ะเป็นกลิ่นมะนาวนะคะรสวานิลาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆน่าเคยกินนะคะละลายแล้ว
ถือถือว่าแบบว่ายังไงอะไม่ต้องคีบนะคะ
แต่ว่าระวังให้ดี
ไปดูของแจกันเลย
ใช่ระวังสุนัขตัวนี้ให้ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเจอเป็นอย่างนี้ก็ให้คีบสีน้ำเงินสามอันนะคะ
ของหนูเป็นแตงโมนะคะ ลายลายค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกระดูกสุนัข
อันนี้รสหวานค่ะ
เอาให้ดู
แล้วก็มีที่คีบนะคะ แล้วก็มีฐาน
ค่ะ
แต่ว่าฟิวของฟิวได้ใส่ฐานเข้าไปแล้วนะคะสามก้อน
มันละลายแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการกินของพวกเรากันเลย
ก็สวิตช์นะคะ จะอยู่ด้านข้างค่ะ
นะคะเราก็กินอย่างนี้
เดี๋ยวลองเปิดให้ดูก่อน
อร่อยค่ะ
ไม่ใช่ประกอบประกอบ
ประกอบก่อนเลยก็คือตัวนี้เขาจะมีให้ใส่กับตัวมือขาด้านหน้านะคะเขา
เหรอ
อืม
จะมีรูวงกลมให้ก็ใส่กับตรงนี้เลยนะคะ
อืมอร่อยมาก
ฟิวก็จะใส่
น่าตกใจมากเนี่ย
โอ้แล้วเข้าปากแล้วเอ๊ะ
รู้แค่ไหนลูกโอ้โห
เดี๋ยวมาลองใส่กระดูกกันก่อนเลยดีกว่าแล้วค่อยเปิดสวิตช์
มันเหมือนแบบ ไอ้ตรงเขียวๆอะค่ะ จะดูเปรี้ยวๆนะคะ
ใส่ให้หมดเลยไหมน้องฟิว
แต่ว่าไอ้ข้างในอ่ะ
ไม่ค่อยหมดเลยอย่าหมดอย่าหมดอย่าหมด
เป็นวานิลา เดี๋ยวให้ดูเนี่ยค่ะ
โอ้ยอันนี้
แล้วก็
ข้างในจะเป็นวานิลาแล้วก็
แล้วก็ดันตัวสุนัขนะคะ ลงมาค่ะ แค่หันหัวนะคะ
แล้วก็มันจะเหมือนว่า
แล้วก็จะร้องคอปีคอปี
เอาใหม่เดี๋ยวหมุนอย่างนี้นะคะ
จะเอ่ม
ก็
หมุน
เอ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใครก่อน
ตัว
เอ่มมันจะเป็นวานิลาจะหวานๆ
เอาก่อนน้องเหลือง
ยิงชุบยิงชุบยิงชุบ
นะคะ
ทำหนูแล้วคะ
ยิงชุบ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 
จะหวานมากเลยค่ะ ไม่มีเปรี้ยวเลยค่ะ
น้องฟิวเริ่มก่อนเริ่มจากว่าเปิดบัตรกันเลยนะคะหยิบบัตรขึ้นมา
เลขหนึ่งสีน้ำเงินนี่เอามาทางนี้หน่อย นี่ค่ะ เย้ รอดแล้ว
อร่อยมากเลยค่ะ
พี่เดี๋ยวพี่ต่อสีน้ำเงินเหมือนน้องฟิวเหมือนกันเอาวางวาง
แต่ว่าวันนี้นะคะ
กี่ใบ
พวกเราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ
ใบเดียว
สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ด้วยค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ ไลค์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย จุบุจุบุ